สวดเนาะค่ะเปิด
ระลึกถึงขึ้นมา
บูชา
ยกมือไหว้ไม่เสียที
เจ้าภูมิเจ้าที่ก่อนเนาะค่ะเพราะว่าเล่านี่ละ
ตั้งจิต
โตเล่าเองนี่ละเป็นคนถูก
ดำรงตน ต่อประสงค์ให้
903
ตัวเราเองบ่
จงดี
แม่น
โอ
รัต้นะ
ก็สิเป็นประมาณนั้นล่ะคือก็บ่ทันได้
ทั้งสามนี้ผู้แจ้งชัดอนันตา
ถาม เพราะว่าเขามาฮอดเพิ่นก็เริ่มแล้วเฮาก็บ่ทันได้มี
ถวายจบลงสัมปัญญาขอขมาทุกสิ่งทุกอย่างอดีตชาติ
บ่ทันได้ถามเล่าอยู่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ
ที่ระลึกชาติได้ 16 ชาติเทวดา6ชั้นฟ้าพรหมที่10ชั้นพรหม
903 ตรงๆนะคะ ซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็เลยได้มาทำพิธี
สวรรค์นรกวิญญาณที่ลูกได้ขึ้นไปดูและลงไปดูทุกสิ่งทุกอย่าง
เลี้ยง นะคะ วิญญาณนะคะวิญญาณนักโทษแดนประหารแห่งนี้จากดอนกำนะคะดอนกำ
และเทวดา 6ชั้นฟ้ากำลังขึ้นชั้นพรหมชั้นหนึ่งที่ลูกจะได้ขึ้นไต่เต้าขึ้นไป
อยู่อำเภอบ้านดุงนะคะ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ที่ลูกสร้างบุญกุศลมา
อยู่เลาะรอหัวลงหัว
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอเชิญท่านพระสงฆ์
ค่ะพี่น้อง
สวดมนต์ให้เลยเจ้าค่ะ
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
รัตนาศีลให้เลย
ภูมิ
โอ้ย
เจ้าค่ะ
เรา
กำลังสิมาถามอยู่ชาติสุดท้ายเป็นหยังคือหลายชาติเนี่ย
ท่านพ่อ เดี๋ยว
อืม
ครับตอนนี้ก็ พระสงฆ์กำลังจะ
เรียนเชิญทุกท่าน ครับการสวดมนต์ พระสงฆ์จาก
ปฏิบัติได้ก็จะรู้ได้แล้วค่อยทำได้
บึง วัดป่าคำชะครับผม
ปฏิบัติไม่ได้ก็ไม่รู้ทำไม่ได้
หรือทำนองอาจจะผิดเพี้ยนไป สายธรรมยุทธ์ ครับผมกับสาย
ธรรมกาย
ธรรมไก่นะครับการสวดว่าเข้ากันก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับผม เคยแล้วรักสวัสดีครับคุณรักมณีเคยเห็นกันโดนเห็นกันแล้วครับ นี่คนที่ห้าก็อยู่ทางนั้น
เจ้าไปจังใดมาจังใด
ครับ
ครับ ไปจนดำแล้ว
อืม
ไปครับเยอะพูนครับ
ไปกรุงเทพบ่
ไปพูดทางชุดไอ้วัดเขา
โอ้
ช่องลมคนหลายหลาย
ไปไกลเกิน
ที่
ครับผม คนไปหาเอาเลข
อืมได้เลขตัวไหนมาแน่
ครับ
อืม
กับต่างคนต่างจุดก็ได้หลายอยู่
เอาไหว้พระ
บ่
ผมบุญไปวัด
ไหว้พระยามี
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
โนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ
ถอยมาถอยมาถอยออก
เป็นหยัง
อายุวันโน
บังกล้อง
สุขัง ภา ลายัญญโคดังปินาดินนายสังฆเมสุปฏิทิตาเอหรัตตังหิตายาสันทานาโสอุปกปเตโสยติธรรมฟัง อาตมาภาพซะก่อน พระรูปนี้ไม่ได้ใส่นอ อาตมาพระมหาถาวร ไปอยู่วัดป่าโนนผักหวาน ตัวนั้นโยฮัน ใครอยากไปเยี่ยมกับไป ใครอยากมันๆกับไป โยฮันนะ
โอ้อยากมัน
มาธรรมดาเด้อโยฮัน งูกระไหล ห้อยออกมาหาอาตมาทีแล้ว เอ้า งูตัวนี้ เกือบเหยียบหัวมันซะแล้ว
783แอดถูก3ตัวซื้อ5 บาท
ในช่วงที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ สิ่งที่เราควรคำนึงถึงการแสวงหา การแสวงหามันจะมีแสวงหาอย่างประเสริฐ แสวงหาอย่างไม่ประเสริฐ การแสวงหาอย่างไม่ประเสริฐ ก็คือการแสวงหาวัตถุภายนอก วัตถุภายนอก ทั้งหลายทั้งปวง อันนี้มันเอาไปกับเราไม่ได้ ส่วนแสวงหาสิ่งที่เป็นประเสริฐนั่นก็คือคุณงามความดีที่มันติดตามตัวเราไปได้ ทุกที่นะ ก็คือบุญตรงนี้แหละ
ผู้คุมนักโทษ
นักโทษอยู่นี่นะคะ
ว่าจังใด
ก็ยังว่าพี่บ้ามาส่งเอาเลขก้อนหมู่
บอกแห้งๆ
พี่บ้าพี่บ้าพี่บ้ามาส่งเอาเลขก้อนหมู่
พี่บ้าสวยๆนี่
พี่บ้างามๆนี่นะอู้ข่อยอยากตียุงในหนาเจ้าได้ไหมยุงกัดหดหนานะคะ
ซี่ข่อยบ่ทันได้ยิน
ผีบ้ามาส่งเอาเลขก้อนหมู่
ใส่พี่บ้า
นี่
โอ้นี่บอกพี่บ้า
เออ
ได้ตัวใด
ผู้งามๆข่อยถามมามื้อนี้ห้าน้อยให้ลูกหลานในปู่ลูกหลานมาขอเบิกทรัพย์มาตีได้โชคได้ทรัพย์ลูกหลานสิมาเฮ็ดน้ำเพิ่นว่านะคะเพิ่นละว่า5น้อย486ถ้าเพิ่นบ่ตัวก็ได้จะตัวเด้อปู่เด้อนะ <laughs> นะคะมันนี่ก็เลยขอรัฐบาลไทยนะคะปูผู้ใส่ผ้าเตียวนะข่อยฮู้ได้ว่าเจ้าใส่ผ้าเตียวสีขาว แล้วก็คุ้มนักโทษอยู่นี่ และใส่รูปประคำซัมโปรตีนคือเม็ดมะขามแต่ว่าใหญ่ๆบ่ใส่เสื้อดำอึ้งตึกสูงอยู่นะคะเพิ่นผู้อยู่นี่แล้วก็ถามเพิ่นว่าขอรัฐบาลไทยนี่วันที่1ที่ฮอดนี่เด้อปูขุมทรัพย์ใหญ่เพิ่นเลยว่า426เพิ่นว่าอย่าตัวลูกอีกเด้อ
426
เมื่อวันที่1มิถุนายนนี่เพิ่นว่า426เพิ่นน่ะนะคะ นี่แหละนะคะ
อันนี้เป็นเฉพาะตัวเจ้า
เป็นเฉพาะตัวพี่บ้า
เดี๋ยวอันเลื่อนบ่ทันได้รู้
บ่ทันน่ะลูกบาดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนมไปในต้นไม้โตเลขเฮ็ดปึ้งกังอยู่เจ้าเจียบ่
พออยู่ต้นไม้อีก
พะนาต้นไม้มองคนยางมาต้นใหญ่ๆน่ะนะคะ เพิ่นน่ะว่า นางนี่มึงมาน่ะเอาผ้าออกจากกูเนี่ยเพิ่นว่ากูออกบ่ได้กูอยู่ในต้นไม้นี่ว่าซั่นโอ้ยก่อนสิเอาออกก็บอกเลขลูกได้เป็นหยังว่าซั่นน่ะนะคะทรัพย์น่ะเอาสองโตดอกว่าซั่นเห็นเลข61เฮ็ดปึ้งกึ่งอยู่อีหลีไปบ่ 6
ใส่เดี๋ยวนี้มื้อเจ้าเบิ่งอีหยังอยู่ใส่
ก็ยังว่าเห็นเลขนี่พ่อใหญ่เฮฮา
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
เกิ้งอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง เจ้าอย่าเฟิ่มเซาซี่
โอ้ยเลข
ไหนล่ะ
5 6 1 5 บ่เกิ้งชัด
ไหน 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 ชี้ดู ชี้ดู
เนี่ย
มองเดียวกันข่อยเห็นเลย
มองเดียวกันนี่ อันนี้ 615 516 อยู่เนี่ย
ใส่ 5 ใส่ 6
แล้วนี่ 5
5 เขียนเส้นน้อยๆ
แม่น 5 มองเนี่ย นักเรียนทุกคนโปรดทราบนะคะ ตอนนี้เราจะติวเข้มนะคะ วันที่ 1 มิถุนายนนี้นะคะ
เบิ่งกระดาน
เบิ่งกระดานนะคะ คุณครูจินดาผีบ้านะคะ นี่เลข 5 นะคะ
ครับ
เข้าใจไป
ครับ
เออ อันนี้นะคะ พร้อมติวนะคะ อันนี้ 1 นะคะ
แม่น
อันนี้ 6 นะคะ
แม่น
โอ้
5 1
6 1 5
6 1 5
5 5 1 6
เออ นะคะ อันนี้ชัดเจนเลยนะคะ
ชัดเจน
นี่เลยนะคะ
ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้อ พี่น้องเห็นเป็นตัวอื่นอยู่บ่
จะไปตี
โอ้ย นั่นแหละเลข 0 กับเลข 5 มองกล้องอยู่หั่นน่ะ
นั่น นั่น นั่น
เห็นบ่ เห็นบ่หมู่เจ้า เดี๋ยวสิไปชี้ให้เบิ่งบาดนี้
อันนี้เจ้าก็เห็น 0 นั่นบ่
เออ 0 แล้วก็ 5
1 6 0 ก็ได้คนนะ เอาไปขนาด นักเรียนดูใหม่นะคะ
เอาสิไม่ 0
0 5 1 6
ถูกต้อง
นะคะ ถูกต้องเลยนะคะ อันนี้กำลังลุ้นติวเข้มนะคะ ผู้ใดเก่งสอบผ่านนะคะ ติวเลยนะคะ เพิ่นบ่บอก แม่นนะคะ นักเรียนคะ อันนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เลยนะคะ 0 5 1 6 6 1 5.